หลาย ๆ พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับยังมีการใช้น้ำบาดาลกันอยู่ ซึ่งทางผู้ว่าการประปานครหลวงก็ได้เปิดเผยถึงแผนนโยบาย ที่จะยกเลิกการใช้น้ำบาดาลในเขตพื้นที่รับผิดชอบของทางการประปานครหลวงให้หมดภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดตามได้จากคุณสนธยาศรีวงศาครับ
จากการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องของทีมข่าว Hitnews เพื่อดูความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ต่างๆ พบว่ามีหลายชุมชนที่ยังขาดในเรื่องของน้ำประปาใช้อุปโภคบริโภค และพบว่าบางชุมชนใช้การสูบน้ำจากบ่อบาดาลมาใช้แทน ซึ่งปัจจุบันการสูบน้ำบาดาลมาใช้นั้นต้องมีการขออนุญาต และเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ต่อเรื่องนี้ทางทีมข่าวได้ไปสอบถามถึงสถานการณ์และแนวทางการแก้ไขกรณีชุมชนที่ยังใช้น้ำบาดาลกับนายสมชาย คล่องอาสารองผู้ว่าการประปานครหลวงหรือว่ากปน พบหลายประเด็นครับที่น่าสนใจ นายสมชายเปิดเผยว่าปัจจุบันต้องยอมรับว่ายังมีประชาชน เกษตรกร หน่วยงานราชการและองค์กรเอกชนจำนวนไม่น้อยที่ใช้น้ำบาดาลอยู่ ซึ่งจากผลการสำรวจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีบ่อบาดาลที่จดทะเบียนขออนุญาตในพื้นที่รับผิดชอบของกปน.มากถึง สองพันสามร้อยหนึ่ง บ่อ ไม่รวมบ่อเถื่อนอีกจำนวนมาก ในจำนวนที่สำรวจนี้มีการใช้น้ำถึง หกแสนเก้าพันสี่ร้อยเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควร กปน.ได้ใช้มาตรการขยายพื้นที่บริการเข้าไปในชุมชนเหล่านี้จนสามารถลดจำนวนผู้ใช้ไปได้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บ่อ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บ่อที่กำลังดำเนินการยกเลิกอยู่ในขณะนี้
จำนวนบ่อที่เราสามารถยกเลิกไปได้นี่นะครับ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบ่อนะครับนะเราก็มีปริมาณน้ำที่ทดแทนนะครับก็อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าคิวต่อวันนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะในจำนวนบ่อบาดาลทั้งหมดเนี่ยที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้สำรวจเอาไว้เมื่อปี สี่ห้าเนี่ยครับ ก็อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย บ่อครับ ก็เหลืออีกไม่กี่บ่อนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บ่อนะครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บ่อเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่เขายังจำเป็นต้องใช้อยู่โดยเฉพาะเรื่องของเกษตรกรรมนะอยู่ส่วนหนึ่งประมาณ สิบ แห่งหรือ สิบ บ่อ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของบริโภคและ สี่สิบ สี่สิบสี่ แห่งนะครับ แล้วก็มีธุรกิจอยู่ร้อย อยู่ร้อยกว่าแห่งนะครับ ครับ ก็ ก็ลดน้อยลงมาไปมากแล้วครับ
สำหรับการสูบน้ำบาดาลมาใช้นั้น มติครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดให้มีการยกเลิกการใช้น้ำบาดาลในพื้นที่ที่น้ำประปาเข้าถึงทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยกเว้นเกษตรกรบางราย หน่วยงานหรืออุตสาหกรรมที่จำเป็นเท่านั้น เช่นอุตสาหกรรมการฟอกย้อม แต่ต้องควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม
บ่อเอกชนเนี่ยโดยทั่วไปนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีเป็นเฉพาะ นะเฉพาะเขาเรียกว่า เฉพาะกิจยกตัวอย่างเรื่องอุตสาหกรรมประเภทฟอกย้อมนะครับอันนี้ก็คงเป็นที่ได้รับการยกเว้นแต่โดยทั่วไปถือว่ายกเลิกแต่ทำไม ถึงพบว่าชาวบ้านบางคน บางกลุ่มเนี่ยถึงจะมีน้ำบาดาลอยู่ นี่ก็ต้องเรียนตรงๆเลยว่า เอ่อคงจะเป็นเรื่องของการ ใช้จะบอกลักลอบมันก็คงไม่ถึงอย่างนั้นเอาว่าเป็นความจำเป็นของเขาที่เขาต้องขุดบ่อบาดาลแต่ถามว่าเขาขออนุญาตไหมน่าจะไม่ได้เป็นการขออนุญาต
นายสมชายบอกว่าการสูบน้ำบาดาลในพื้นที่กทมและปริมณฑลมาใช้นั้นถือว่าเป็นการเร่งอัตราการทรุดตัวของดินมากขึ้นเพราะพื้นที่บริเวณนี้เป็นดินเลนลอยเหนือน้ำ ยิ่งน้ำลดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้แผ่นดินทรุดตัวลงเท่านั้น โดยจากผลการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่าหากปล่อยให้มีการใช้น้ำบาดาลกันแบบไม่หยุดยั้ง เชื่อว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรุงเทพจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่ง เมตรแน่นอนซึ่งนายสมชายบอกว่าการสูบน้ำมาใช้นั้นปัจจัยสำคัญอยู่ที่ความเห็นแก่ตัวและขาดวินัยในการใช้ทรัพยากรน้ำบาดาลของประชาชนและภาคอุตสาหกรรม
โอ้ผลเสียโดยทั่วไปเนี่ยก็อาจเป็นพูดได้ถึงระดับชาติได้เลยเพราะประประเด็นก็คือในเรื่องของแผ่นดินทรุด นะครับก็ต้องยอมรับโดยทั่วไปว่าในเขต ปริมณฑล นะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยปัญหาหนึ่งของน้ำท่วมที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เกิดจากการทรุดตัวของแผ่นดิน การทรุดตัวของแผ่นดินนี้ก็เกิดจากน้ำบาดาลที่เคยอุ้ม นะอุ้มดินเอาไว้เมื่อเอาน้ำที่เป็นของเหลวออกไปมันก็จะเกิดโพรงขึ้นมาก็เกิดการทรุดตัวในกรุงเทพมหานครเห็นได้ชัดเจนนะครับที่เป็นเขตรอบเขาเรียกว่าเขตวิกฤตนะครับ
อย่างไรก็ตาม กปน.เชื่อมั่นว่าจะสามารถสนับสนุนการยกเลิกบ่อบาดาลมาใช้น้ำประปาได้ในไม่ช้าและยืนยันว่ากปน.มีศักยภาพความพร้อมทั้งเรื่องของคุณภาพน้ำประปากำลังการผลิตและอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีประปาใช้ได้แน่นอนแม้ว่าการใช้น้ำบาดาลจะเป็นทางเลือกที่ต้นทุนถูกที่สุดแต่ผลกระทบต่อสังคมรวมที่กำลังคืบคลานเข้ามา รุนแรงกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับเพียงไม่กี่คน สนธยา ศรีวงศาทีมข่าว Hitnews รายงาน